อย่างน้อย3 คนเราเนี่ยก็คือหมายค้นแล้ว ถ้าเกิดว่าจะต้องขยายผลเราก็ทำได้ ต้นไม้เราตรงนี้เนี่ย เราจะมาสอบ อ๋องั้นรอพี่ที่เอาไง
รินขับ20อยู่แล้ว
ตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงของแคมป์คนงานที่ว่านี้ ตอนนี้ผมยังไม่บอกแล้วกันว่าแคมป์อะไรอยู่ไหนเดี๋ยว
รากมันเป็นรากอ่อนยังโอเค แต่ถ้าเกิดเป็นรากแก่เนี่ย เนี่ยมานี่มานี่
คือเดินก็คือป่ายางละถูกละไอ้ป่ายางไม่ใช่แล้วแต่ว่ามัน มีต้นมะพร้าวสองต้นอยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ย
ง่ายฝังกับจอบนะคงไม่ฝังกับแมคโครอ่ะ
มันติดไง
Footing ก็คือ เคเหลี่ยม
เสพเองอ่ะ ทีนี้ก็แสดงว่าคุณจุดนี้มันมีไอซ์อยู่จริง ใช่ไหมเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ ที่ทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะเนี่ยมันบอกยี่ห้อของอะใช่ไหมใช้เพื่อขัดมันโดยเฉพาะ กูดนะฮะแล้วก็ลำดับต่อไปก็จะได้มีการส่งไปที่ กองพิสูจน์หลักฐานชลบุรี เพื่อตรวจหา DNA นะฮะที่พบในวัตถุที่ตรวจพบและตรวจยึดได้อันนี้นะฮะ ก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตในการเพื่อพิสูจน์หา ตัวตนของบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาเสพติดอันนี้ฮะ แล้วเราก็สรุปฟันธงได้เลยว่าตรงนี้มีเรื่องของไอซ์แน่นอนเพราะว่าที่ว่าฟันธงได้ยังไงเนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่เป็นตัวตัด ไอซ์มันก็เป็นเรื่องที่ชัดเจน
อืม
ผมเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าตรงนี้มีการพบบริเวณด้านหลังแหลมหิน รีสอร์ทค่อนข้างจำนวนเยอะ
อืม
รวมทั้งอ่าวที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็มีการพบ จำนวนที่เยอะพอสมควรน่าจะจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะเป็น20 กิโลนะฮะมีการยึดแต่มันมีบางส่วนที่ มีกลุ่มคนงานก่อสร้างที่เก็บไปได้
อืม
และคิดหวังจะรวยทางลัด
ค่ะ
ก็เลยมีการนำเอาไปซุกซ่อนไว้แล้วก็มีการเอามาแบ่งกันเสพแล้วก็มีขายบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งมีการจับกุมและดำเนินคดีไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ณเวลานี้เราถึงได้มี การมา operation วันนี้ฮะเพื่อตรวจหาสิ่งของเหล่านั้นนะ
ค่ะ
แต่เราก็ได้ทำจนสิ้นสงสัยแล้วว่าวันนี้ไม่พบ แต่เราก็จะไม่ละความพยายามก็ คงจะต้องสืบสวนเรื่องนี้ต่อไปนะฮะเราไม่ทิ้งขว้างว่าเกณฑ์ที่มันเป็น ความปลอดภัยของพี่น้อง พื้นที่เกาะกูด
ค่ะ
เราจะมาจัดการเพื่อให้มันเรียบร้อยทุกอย่าง
อืม
นะทุกอย่างจะต้องไม่มีถ้าใครพบใครเห็นไอซ์ที่ลอยทะเลมามีอย่างเดียวคือรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ และให้มาดำเนินการตรวจยึดนะฮะต้องทำแบบนี้ถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าจะรวยทางลัดเอาไปแอบซุกแล้วก็รอขายอะไรเงี้ย ช้าหรือเร็วถูกจับกุมฮะไม่คุ้มครับ โทษสูงสุดถึงประหารชีวิตนะครับ